ถ้าหากคุณชื่นชอบการเล่นเกมในสไตล์ของ Ragnarok Online ครับ เกมที่เราจะคุยกันในวันนี้ฮะ เรียกได้ว่าใกล้เคียงกันมากๆครับ และสามารถหาเงินจากตัวเกมได้ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Playalot ครับ วันนี้เราอยู่เกม Nft ที่ชื่อว่า GensoKishi Online ครับ เป็นเกมในสไตล์ ทรี ดี MMORPG คล้ายๆกับ Ragnarok นั่นแหละครับ ตัวเกมเคยเป็นเกมมาก่อน ซึ่ง port ลงทั้ง Nintendo Switch รวมไปถึง PlayStation โฟร์ ครับ และคุณสามารถเล่นฟรีจากเกมนี้ได้ด้วย รายละเอียด detail จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำในการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปรีวิวภาพรวมจากตัวเกมเฉยๆฝากกดติดตามช่อง YouTube Playalot แล้วก็กลุ่ม Facebook Playalot ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารสำคัญในวงการเกม Nft นะ และตอนนี้ทางช่อง Playalot ก็มีระบบสมาชิก เพื่อรับชมคอนเทนต์พิเศษเพิ่มเติม เกี่ยวกับการสอนการเล่นเกม Nft การไลฟ์พูดคุยแจกของรางวัลต่างๆ ใครสนใจสามารถติดตามได้ในคลิปเรื่องระบบสมาชิกครับ GensoKishi Online ครับเขาเคยเป็นเกมมาก่อนชื่อว่า Elemental Knight ครับ แล้วก็ทำมานานมากนะครับ สิบ กว่าปีแล้วนะ และเคยได้รับรางวัลด้วย Gold Award of Game of the Year ที่ไต้หวันครับในปี สองพันสิบสอง มียอดดาวน์โหลดเนี่ยรวมถึง แปด ล้านดาวน์โหลดครับ รูปแบบของตัวเกมครับได้มีการให้เล่นในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่ง operate ทั้งระบบ Android iOS Nintendo Switch รวมไปถึง PlayStation โฟร์ ครับ และปัจจุบันเขาจะมา port ในฟังก์ชันของ Blockchain ครับ อยู่ใน chain ของ Polygon หรือว่า Matic นั่นเองครับ สิ่งที่คุณสามารถทำได้จากตัวเกมก็เหมือนกับเกม MMORPG ทั่วไปเลยครับ สามารถไปตะลุยด่านไปสู้รบกับ monster เก็บเหรียญมา ไปร่วมรบ raid boss กับเพื่อนของคุณได้ครับ สิ่งที่ตัวเกมจะแตกต่างกับเกมอื่นในท้องตลาดนะครับ เมื่อเขาเข้ามาสู่ในวงการของ Nft แล้วเนี่ย ก็จะมีวัตถุดิบบางส่วนครับที่เป็น Nft คุณสามารถไปซื้อขายแลกเปลี่ยนกันในตลาดกลางได้ครับ ซึ่งหลักๆเลยที่ทำการซื้อขายอันดับแรกก็คือระบบแฟชั่นของตัวเกมครับ ที่คุณจะสามารถไปตกแต่งตัวละครของคุณให้มันดูแตกต่างจากคนอื่นนะครับ เอามาสวมใส่พัฒนาตัวละครของคุณให้มีค่า status สูงมากขึ้นครับ ซึ่งตัวนี้ที่จะเป็นตัว Nft อันดับแรกครับ สามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนในท้องตลาดได้เนาะ รวมไปถึงระบบ land ครับ และ land ของเกมนี้ก็ไม่ธรรมดาเนาะ เมื่อคุณซื้อ land มาแล้วครับ คุณสามารถตกแต่งดินแดนหรือ land ของคุณได้อย่างอิสระครับ คุณสามารถกำหนด rate drop ของไอเทมต่างๆ หรือรวมไปถึงตัว monster ที่จะอยู่ใน land ของคุณด้วยครับ หลังจากนั้นเมื่อคุณดีไซน์เรียบร้อยหมดแล้วครับ คุณก็เปิดให้ผู้เล่นคนอื่น หรือว่าเพื่อนของคุณเข้ามาสู่ดินแดนของคุณครับ เพื่อมาร่วมผจญภัยในดินแดนนั้นๆครับ และคุณสามารถเก็บค่าธรรมเนียมเล็กๆ น้อยๆ เป็นค่าเข้าได้ด้วยครับ เรียกว่าสามารถหารายได้จากใน land หรือดินแดนของคุณได้ครับ ตัวเกมจะมีระบบเหรียญเป็นสองโทเค็นนะครับ เหรียญที่คุณได้รับในเกมเนี่ยจะชื่อว่า Round Token ครับ อาร์ โอ เอ็น ดี ครับ ตัวนี้คุณก็ได้มาจากระบบการต่อสู้ ระบบ quest ต่างๆภายในเกมครับ สิ่งที่จะเอาไปใช้ก็คือระบบของ In-Game Weapon Shop อ่ะสามารถไปซื้อขายแลกเปลี่ยนได้ รวมไปถึงค่าใช้จ่ายอื่นๆที่จะเกิดขึ้นภายในเกมครับ ฟังก์ชันต่างๆก็คือการต่อสู้ การล่าบอส การตี monster การอัปเกรดตัวละคร แล้วก็การหาของจากตัวเกมครับ ส่วนเหรียญหลักของตัวเกมครับ เรียกว่าเหรียญ เอ็ม วี Token ย่อมาจาก Metaverse นะฮะ ซึ่งตัวนี้เขาจะใช้ในการที่จะซื้อระบบแฟชั่นต่างๆ อุปกรณ์ต่างๆครับ การอัปเกรด Power Up ให้กับตัวแฟชั่นของคุณครับ ใช้ในการซื้อขายแลกเปลี่ยนแฟชั่นในตลาดกลาง รวมไปถึงการ stake ด้วยนะฮะ เรียกว่าเป็นเหมือนเหรียญหลักกับเกมทั่วๆไปครับ และอีกส่วนหนึ่งนะครับ ถ้าคุณอยากจะเข้าไปร่วมระบบ Close Alpha Test Close Beta Test ครับ คุณก็ต้องใช้เหรียญ เอ็ม วี Token ด้วยครับ Roadmap ของเกมนี้ครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่วงเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง ครับ อีเวนต์หลักๆเลยตอนนี้ก็คือการขายแฟชั่นล็อตที่หนึ่งของเขาครับ เป็นรูปแบบของ auction นะฮะ รวมไปถึงการ listing เหรียญของเขาขึ้นใน Uniswap QuickSwap แล้วก็ SushiSwap ครับ เพราะว่าตัวเกมอยู่ใน chain ของ Polygon นะฮะ หลังจากนั้นครับรอกันค่อนข้างนานนะครับในช่วงเดือนพฤษภาคมหรือเดือนที่ห้าครับ การขายแฟชั่นครั้งที่สองเขาจะมาครับ และก็จะมีระบบ Close Alpha Test ครับ ในช่วงเดือน หก มิถุนายนครับ การขายชุดแฟชั่นครั้งที่สาม และก็ Close Beta Test จะเปิดขึ้นครับ ตัวเกมจะมาจริงๆ ปล่อยให้เล่นจริงๆ ในช่วงเดือนสิงหาคมหรือเดือนที่แปดครับ เรียกว่ารอกันครึ่งปีนะฮะ และในเดือนที่ เก้า กันยายนครับ เหรียญ Round Token ของเขาก็จะ listing เหมือนกันครับ ระบบ land จะมาในช่วงเดือนตุลาคมครับ ทำให้คุณสามารถไปซื้อขายประมูล land กันได้ในช่วงนั้นครับ หลังจากนั้นครับ ตัวเกมก็จะเริ่มทยอยเปิดฟังก์ชันอื่นๆ เพิ่มเติมกันมากขึ้นครับ มี Media Listing นะ ซึ่งเขาไปโฆษณานะครับ เรียกว่ากระจายข่าวสารของตัวเกมครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นทางญี่ปุ่นนะฮะ ญี่ปุ่นกับทางจีนเนาะ ก็ตามนี้เลยนะฮะ แล้วก็ partner ปัจจุบันมีอยู่แค่ Polygon แล้วก็ TrustPad เท่านั้นครับ ในส่วนของ team member ครับ ก็เปิดหน้าเปิดตากันทุกคนนะครับ แต่ที่น่าสนใจก็คือ Advisor หรือที่ปรึกษาเขาครับ คุณมาสกิคาโตะ คนนี้นะฮะ มีประวัติหนึ่งที่น่าสนใจครับ เขาเคยเป็น Advisor ของบริษัทที่ชื่อว่า Level ไฟว์ ครับ ใครที่เล่นเกมสาย Nintendo มาน่าจะคุ้นเคยชื่อนี้กันอยู่นะครับ เพราะว่า Level ไฟว์ คือบริษัทที่ทำเกมมาหลายๆเกมครับ อย่าง Ni no Kuni ตัว Yokai Watch นะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมเกมที่ผมเล่นมาประจำครับ ก็คือ Dragon Quest ครับ เมื่อคุณไปดูประวัติ Dragon Quest แปด ครับ เขาจะบอกว่าเกม Dragon Quest แปด พัฒนาโดยค่าย Level ไฟว์ ครับ และจัดจำหน่ายโดย Square Enix ครับ แสดงว่าตัวของ Advisor คุณมาซากิคาโตะก็เป็น Advisor จาก Level ไฟว์ เรียกว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ โซเชียลมีเดียของเกมนี้ครับ ทาง Twitter มีผู้ติดตามอยู่ สามหมื่นเก้าพัน คนครับ แล้วก็ทาง Telegram สองหมื่นสี่พัน คนครับ ปัจจุบันมีกิจกรรม Whitelist กับทาง TrustPad ครับ ซึ่งจะไปหมดเขตในวันที่ สิบสาม มกราคมครับ ในการสุ่มผู้โชคดีแจกรางวัลรวมทั้งหมด หนึ่งหมื่น เหรียญครับ ใครสนใจผมขอฝากลิงก์ reference เอาไว้ทางด้านล่างนะครับ จะทำผ่านทางเว็บไซต์ของ Swift Widget นะฮะ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ คุณเข้าไปทำการ follow ทาง Twitter เข้าไปกดไลค์ กดเข้ากลุ่ม Discord Telegram ประมาณนี้เนาะ อย่าลืมนะครับ หมดเขตในวันที่ สิบสาม มกราคมครับ รายละเอียดข้อมูลของตัวเกมของเขาเพิ่มเติมหน่อยแล้วกันนะครับ ตัวเกมเคยทำมาก่อนในชื่อของ Elemental Knight นะครับ ซึ่งในรูปแบบของเขาเนี่ยก็เป็น ทรี ดี เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เต็มรูปแบบครับ ใครที่เคยเล่น หรือว่าใครที่อยากจะรู้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวเกมเพิ่มเติมครับ คุณสามารถไป search ได้เลยนะ ทาง YouTube นะครับ Elemental Knight Online ครับ มีคนทำรีวิวมาเยอะแยะมากมายแล้วนะครับ เพราะเกมเปิดมาถึง สิบสาม ปีแล้วครับ ฟังก์ชันที่คุณสามารถทำงานจากตัวเกมได้ก็คือการออกไปตะลุยไปทัวร์โลกของคุณนะฮะ การต่อสู้ร่วมกับเพื่อนของคุณ หรือสามารถแชทภายในเกมได้ด้วย อ่า พิมพ์แชทแบบนี้ได้นะฮะ แล้วก็ไปเก็บของเก็บรางวัล อัปเกรดตัวละครของคุณครับ ฟังก์ชันแรกที่คุณสามารถทำได้ครับ ก็คือลักษณะ play to earn แบบการหาของครับ เพราะว่าของ rare item ที่ drop จากบอสครับ มันจะถือว่าเป็น Nft ครับ คุณสามารถมาสวมใส่ก็ได้ เอาไปซื้อขายแลกเปลี่ยนในตลาดกลางก็ได้ครับ อันดับต่อมาครับ คุณสามารถตกแต่งตัวละครของคุณด้วยตัวแฟชั่นครับ แล้วก็สามารถพัฒนาอัปเกรดระดับต่างๆครับ ค่า status ต่างๆ อัปเกรดเลเวล อัปเกรดตัว skill ของคุณครับ เพื่อจะไปต่อสู้บอสได้ไกลมากขึ้น แล้วก็ drop ของ rare มากขึ้นครับ และคุณยังสามารถเข้าไปร่วมผจญภัยพร้อมกับเพื่อนของคุณครับ อาจจะไปเดิน map ต่างๆ ไปถ่ายรูป ไปพิมพ์พูดคุย แล้วก็สร้าง community ในนั้นได้ครับ แต่ตัว chain ของเกมเนี่ยอยู่ใน chain ของ Polygon นะฮะ ซึ่งใครหลายๆคนอาจจะไม่คุ้นเคยกับใน Polygon Chain นะครับ ก็ต้องลองเข้าไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมกันอีกทีครับ ก็สรุปแล้วนะครับ ตัว GensoKishi Online เป็นเกมที่เคยสร้างมาก่อนครับ ด้วยชื่อ Elemental Knight ครับ ทำมาแล้วประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ปีนะ ปัจจุบันจะถูก port ลงมาในเทคโนโลยีแบบ Blockchain มีตัว Nft ให้คุณสามารถซื้อขายแลกเปลี่ยน พัฒนาอัปเกรดตัวละครของคุณ รวมไปถึงสามารถหามาได้จากการล่าบอสตรุยด่านต่างๆ กับเพื่อนของคุณได้ครับ แต่สิ่งที่ยังตังหงิดตังหงิดสำหรับผมอยู่นะครับ เราเห็นมาแล้วหลากหลายเกมนะ ที่เคยทำการ port เกมมาจากโทรศัพท์มือถือฮะ ระบบ tokenomics หรือการหมุนเวียนของเหรียญเขาทำได้ไม่ค่อยดีครับ ตัวนี้ก็ต้องมีส่วนหนึ่งที่เราต้องพิจารณาดูกันอีกทีครับ และเหรียญของเขา เอ็ม วี จะ listing ในเดือนมกราคม ซึ่งระยะเวลาก่อนที่จะเปิดเกมในเดือนแปดเนี่ยเรียกว่าค่อนข้างนานนะฮะ แม้ว่าจะมีกิจกรรมในการซื้อตัวแฟชั่นของเขาครับ แต่หลังจากที่เขาขายในช่วงเดือนหนึ่งเดือนมกราครับ เขาจะไปขายอีกทีนู่นครับ เดือนพฤษภาคมครับ ตัวนี้ผมว่ามันมีช่องว่างให้ราคาเหรียญร่วงลงมาอยู่นะครับ ยังไงใครที่จะเข้าไปซื้อตัวเหรียญของเขาก็พิจารณาดูข้อมูลดีๆก่อนละกันนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปลงทุนนะ ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับ GensoKishi Online ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ